ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ช่วงวันที่ 5-29 ธันวาคม 2567 เราจะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจในเดือนนี้บ้าง
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 11 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกค่ะ
หัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในการพยากรณ์เดือนธันวาคมนั้นจะประกอบด้วย 1. เรื่องดาวโคจรวิปริต เดือนนี้มีดาวโคจรผิดปกติถึง 4 ดวง 2. พยากรณ์ดาวจรกับเรือนชะตา ดูว่ามีดาวใดยกเข้าเรือนชะตาใดของเรา และส่งผลอย่างไรบ้าง 3. ดาวก๊กเหล่าต่างๆ ดูว่ามีดาวก๊กแตกทำให้เราต้องระวังเรื่องใด และดาวก๊กวิญญาณจะมาช่วยเราในเรื่องไหน 4. ดาวลักษณะพิเศษตรีโกณ ดูว่าดาวจรที่ได้ตรีโกณมีผลต่อเราหรือไม่ 5. ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ คือตัวเรา การงาน การเงิน และความรัก ว่าแต่ละเรื่องจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนนี้ ในเดือนนี้มีดาวที่โคจรวิปริตผิดปกติอยู่หลายดวง คือ อังคาร พุธ พฤหัส มฤตยู รวมเป็น 4 ดวง ในบรรดาดาวเคราะห์ที่ถูกกล่าวถึงในวิชาโหราศาสตร์ไทย มีทั้งหมด 10 ดวง ในเดือนนี้จะมีดาวที่เดินตรงเป็นปกติตามความเร็วเฉลี่ย คือดาวอาทิตย์ จันทร์ ราหู เกต และดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะครับ ทีมงานได้สรุปการเดินวิปริตของดวงดาว และทำเป็นกราฟิกแสดงให้ตามรูป เรามาดูรายละเอียดกัน 1. ดาวอังคารเดินพักตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 13 มีนาคม 2568 2. ดาวพุธเดินมนตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 12 ธันวาคม หลังจากนั้นจะเดินปกติ 3. ดาวพฤหัสบดี เดินพักยาวมาตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า คือ 2568 4. ดาวมฤตยู เดินพักยาวมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคมปีหน้า คือ 2568 ซึ่งการเดินผิดปกติของดาวย่อมส่งผลถึงดวงชะตาของบุคคล ทำให้เกิดความวิปริตผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น ดาวอังคารคือคนที่ทำงานรับจ้าง รับจ็อบ งานที่ต้องวิ่ง ต้องเดินทาง หรือว่าช่าง คนที่ใช้งานทักษะฝีมือต่างๆ ดาวพุธคือพ่อค้าแม่ขาย พนักงานขาย คนที่ทำงานด้วยการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยเจรจา ดาวพฤหัสคือบุคคลที่มีความรู้ ครู เกจิ อาจารย์ นักวิชาการ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถือ ดาวมฤตยูคือคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ความตาย เช่นหมอ พยาบาล สัปเหร่อเป็นต้น คนเหล่านี้จะพบกับความวิปริตผิดปกติ ชีวิตไม่ดำเนินไปตามธรรมดา ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำใจ เรียนรู้ และยอมรับกับความแปรปรวนที่จะเกิดขึ้น ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรแต่ละดวง ว่าจรอยู่ในราศีไหน มาตกเรือนชะตาใดของเรา และส่งผลอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก ภพที่1คือภพตนุมีพุธกับอาทิตย์ และอาทิตย์จะยกออกไปในวันที่ 16 ธันวาคม ทั้งสองดวงไม่มีทำเนียบอาทิตย์เดินตรง ส่วนพุธเดินมนวันที่ 5-12 ธันวา จากนั้นพุธก็จะเดินปกติ อาทิตย์เข้าภพตนุทำนายว่าวันที่ 5-16 ธันวา เจ้าชะตาจะได้รับเกียรติ มีคนนับถือจากสิ่งที่เจ้าชะตากระทำไว้ ดาวพุธมนตกภพตนุวันที่ 5-12 ธันวาทำนายว่าผลแห่งการเจรจาต่างๆจะล่าช้าออกไป การนัดหมายเจรจาตกลงก็จะถูกเลื่อนออกไปก่อน จากนั้นพุธมาเดินปกติ เขาพบตนุในวันที่ 13-29 ธันวาคม การเจรจาตกลงช่วงนี้ก็จะได้ผล วันที่ 27 ธันวาก็จะได้รับผลจากสิ่งที่ตกลงรับปากกันไว้ภพที่2คือภพกระดุมพระมีอาทิตย์ยกเข้ามาในวันที่ 16 ธันวาไม่มีทำเนียบ อาทิตย์ตกกระดุมพระก็คือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลังวันที่ 16 ธันวา ให้ระวังวันที่ 30 ธันวาจะมีการใช้จ่ายเงินไป เป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อสังสรรค์หรือออกสังคม ภพที่3คือภพสหัชชะมีดาวศุกร์ไม่มีทำเนียบการโคจรปกติ ศุกร์เข้าภพสหัชชะทำนายว่าเจ้าชะตาคิดวางแผนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ช่วงนี้คิดถึงเพื่อน มีความรักความปรารถนา มีความสุขความทุกข์ มีความอยากได้ใครดีเข้ามาแวดล้อมรอบตัวเลย พระศุกร์ในเดือนนี้ก็มีความโดดเด่น เพราะว่ามีพฤหัสมฤตยูและเกตุจรเข้ามาในเรือนเกษตร คือราศีพฤษภและราศีตุลตามลำดับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ความปรารถนาต่างๆในทางโลกของเจ้าชะตาได้สมหวังนะคะ ความคิดและการวางแผนต่างๆจะดีในช่วงเดือนนี้คนราศีพิจิกก็โชคดีเพราะว่าศุกร์มาโยกหน้า ได้รับผลดีๆเต็มๆกันไปเลยค่ะ ภพที่4คือภพพันธุมีดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติ เสาเกษตรตกพันธุก็มีความทุกข์และเครียดในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย ให้ระวังวันที่7ธันวา เราจะเดือดร้อนเพราะสิ่งที่มุ่งมั่นพยายามภพที่5คือภพปุตตะมีดาวราหูไม่มีทำเนียบ พระราหูตกปุตตะก็คือวุ่นวายอยู่กับลูกน้องหรือเรื่องที่กำลังจะเข้ามาวันที่9ธันวาลูกหลานจะบริวารเนี่ยจะนำปัญหามาให้เราช่วยแก้ไข ภพที่ 6 คือภพอริไม่มีดาว ภพที่ 7 คือปัตตนิมีดาวพฤหัสบดีและมฤตยูไม่มีทำเนียบและเดินพักทั้งคู่พฤหัสพักตกปัตตนินี่เป็นองค์เกณฑ์นะคะส่งผลดีแบบคุรุกินทางราชาปูชังก็คือมีความรู้คุณธรรมดีแม้แต่ผู้มีอำนาจวาสนาก็ยังมาเคารพบูชาเราแต่พฤหัสพักนี่ทำนายว่าคนที่มีอายุมากกว่าหรือรู้มากกว่าเราคนที่มาตีสนิทมาคลุกคลีระวังนะคะไม่ค่อยช่วยอะไรวันที่13ธันวาอาจจะมาเพ่งเล็งจับผิดเราได้ส่วนมฤตยูพักตกปัตตนิทำนายว่าคนรักคนสนิทหายหน้าหายตาไปอย่างรวดเร็วช่วงนี้มุมมองความรักของเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากเดิม50พักนะคะเข้าพบปัตตนิก็ทำนายว่าคนสนิทและคนรู้ใจของเราเขาจะฉลาดในเรื่องยากๆทำเรื่องยากได้เหมือนกับเป็นเรื่องง่ายๆนะคะมักจะปฏิคิดค้นแล้วก็คิดไม่เหมือนคนอื่นภพที่8คือภพมรณะไม่มีดาวภพที่9ภพสุภะมีดาวอังคารได้ทำเนียบนิดโคจรพักอังคารพักตกสุภะก็ทำนายว่าช่วงนี้ขี้เกียจที่จะคิดไม่กล้าคิดไม่อยากคิดหรือว่าคิดว่าไม่อยากทำไม่อยากไปภพที่10ภพที่11คือกรรมลาภะไม่มีดาวภพที่12วินาศามีดาวเกตไม่มีทำเนียบพระเกตตกวินาศนี่ก็ถ่ายว่าดีนะคะใครที่ป่วยอยู่ก็จะได้หายคนที่กำลังมีเรื่องมีราวก็จะคลายจากเรื่องราวที่เป็นอยู่การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้ง12เรือนชะตาตามที่กล่าวมานะคะ
ในช่วงเวลาที่พยากรณ์คือวันที่ 5 ถึง 29 ธันวาคม 2567 มีดาวโยกถึงกันได้หลายก๊กเหล่า แต่ก็มีดาวเดินวิปริตทำให้เกิดอาการก๊กแตก และมีดาวได้ก๊กวิญญาณ คอยส่งกำลังช่วยเหลือ เรามาไล่ดูทีละเรื่องกันนะครับ อันดับแรกเราดูตามรูปที่เห็น ดาวศุกร์ที่ราศีมังกร มีราหูโยกหน้าที่ราศีมีน และอังคารเล็งมาจากราศีกรกฎ ทำให้ได้ก๊กโจร 683 แต่มาเสียที่ดาวอังคารเดินวิปริตทำให้ก๊กโจรแตก center ของก๊กโจรนี้อยู่ที่ราศีมังกร ความหมายของก๊กโจรแตกคือ การกระทำแบบโจรๆจะไม่ประสบความสำเร็จ ถูกเปิดโปง ถูกแฉ ถูกจับได้ เพราะอังคารวิปริต หรือก็คือลิ่วล้อหรือลูกน้องที่เป็นคนลงมือทำผิดพลาด ไม่กล้า ไม่ขยัน ไม่ยอมเสี่ยง ซึ่งส่งผลให้งานปล้น งานฉกฉวยโอกาส งานใต้ดิน งานสีเทาๆ การฉ้อฉลกลโกงที่หวังให้ปังให้รวย ให้สำเร็จในชั่วข้ามคืน สิ่งเหล่านี้จะต้องพังไม่เป็นท่า
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกดาวก๊กโจรมี center อยู่ที่ภพสหัชชะสิ่งที่เพื่อนๆหรือคนรอบข้างวางแผนไว้มันไม่ปังอย่างที่คิดเพราะว่าไม่กล้าเสี่ยงให้ระวังจะถูกเปิดโปงถูกแฉถูกจับได้เพราะว่าตัววิ่งหรือทีมลงมือปฏิบัติการเกิดทำงานพลาดขึ้นมาดังนั้นในช่วงเวลานี้ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะบอกเพื่อนๆก่อนว่าช่วงนี้ให้เพลาๆเรื่องโจรๆนะคะประเภทการปล้นการฉกฉวยโอกาสการลัดขั้นตอนต่างๆนอกจากจะไม่สำเร็จไม่ดังไม่ปังแล้วอาจจะส่งผลเสียหายขึ้นมาได้อีกด้วย
อันดับต่อมาเราจะเห็นดาวพุธที่ราศีพิจิก ดาวศุกร์ที่ราศีมังกร และดาวพฤหัสที่ราศีพฤษภทำให้ได้ก๊กเศรษฐี 465 แต่มาเสียที่ดาวพุธและดาวพฤหัสบดีเดินวิปริตทำให้ก๊กเศรษฐีแตก center ของก๊กเศรษฐีนี้อยู่ที่ราศีพิจิก ความหมายของก๊กเศรษฐีแตกก็คือ การทำมาค้าขาย การลงทุนต่างๆ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราที่เกี่ยวกับการค้าขาย มีความวิปริตถึงกับต้องขาดทุน ทุนหายกำไรหด เศรษฐีผู้มีอันจะกินจะเกิดความเดือดร้อนขัดสน
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกก๊กเศรษฐีมี center อยู่ที่ภพตนุทำนายว่าการเจรจาตกลงในเรื่องการค้าหากำไรช่วงนี้ไม่ได้ผล หรือว่าได้ผลช้าเพราะว่าพุธมนอีกทั้งหลักการความรู้ที่ใช้ในการค้าการลงทุนก็กลับตาลปัตรเพราะว่าพฤหัสพักส่งผลให้การลงทุนค้าขายเป็นไปแบบทุนหายกำไรหดต้องประสบความลำบากขาดทุนนั่นเองค่ะสำหรับท่านที่มีอาชีพเป็นนักลงทุนหรืออาชีพค้าขายก็คงไม่อาจเลี่ยงได้ก็ให้รอบคอบระมัดระวังมากเป็นพิเศษหรือควรชะลอการลงทุนค้าขายใหม่ๆออกไปก่อนค่ะ
อันดับต่อมาเราจะเห็นดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภ ดาวราหูที่ราศีมีนทำให้ได้ก๊กวิญญาณ 580 ก๊กวิญญาณมี center อยู่ที่ราศีพฤษภ ความหมายของก๊กวิญญาณคือ ช่วยเหลือให้การกระทำอันดีมีความสำเร็จ ถ้าไปตกช่องเบียน ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตราย หรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกดาวก๊กวิญญาณส่งผลถึงภพปัตตนิและปุตตะทำนายว่าคนรักกับบุตรหลานบริวารจะร่วมมือกันทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบุญกุศลร่วมมือกันไปช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จดาวก๊กวิญญาณเนี่ยนอกจากจะช่วยให้งานบุญกุศลสำเร็จตามความประสงค์แล้วก็ยังคุ้มครองให้คนรักและลูกหลานบริวารของเราได้แคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวจรทำมุมได้ตรีโกณธาตุน้ำจากดาวอังคารที่ราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์พุธและเกตที่ราศีพิจิก และดาวราหูที่ราศีมีน ทั้ง3ราศีเป็นราศีธาตุน้ำส่งผลเป็นความเยือกเย็น ปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม นอกจากดาวในตรีโกณแล้ว ก็มีดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภที่วงด้วยสีเหลือง แม้ว่า 50 จะอยู่นอกตรีโกณ แต่โยกถึงดาวทั้ง3มุมในตรีโกณ และดาวศุกร์ที่วงด้วยสีฟ้า ก็โยกถึงดาวในตรีโกณทั้งหมดเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าไม่นับดาวจันทร์ที่เป็นดาวบอกเหตุแล้ว ตรีโกณนี้จึงมีดาวที่โยกถึงมากมายหลายดวง ยกเว้นแค่ดาวเสาร์และดาวเกตเท่านั้น เมื่อเราพิจารณาดาวที่สัมพันธ์กับตรีโกณทั้งหมด คือก่อนวันที่ 16 ธันวาคม มี 1 3 4 5 6 8 0 ทั้งหมด 7 ดวง และหลังจากวันที่ 16 ธันวาคม อาทิตย์จะยกออกไปจากราศีพิจิก จึงเหลือดาว 6 ดวง จัดกลุ่มได้เป็น 580 ก๊กวิญญาณ 4 5 6 แต่พฤหัสพักจึงทำให้เป็นก๊กเศรษฐีแตกการค้าหากำไรและการลงทุนจะไม่ดี 3 6 8 แต่ 3 พักจึงทำให้ก๊กโจรแตกให้ระวังเรื่องการปล้นการฉ้อฉลการเอารัดเอาเปรียบการฉกฉวยโอกาสจะถูกจับได้146 หรือ 46 แต่พุธจรมนในช่วงวันที่ 5-12 ธันวาคมในช่วงที่พุธมนจะเกิดการไม่ทำตามหรือไม่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ส่วนหลังจากนั้นพุธเดินปกติคือช่วงวันที่ 12-29 ธันวาคมเกิดเป็นคนของประชาชนคนที่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ขึ้นมาเมื่ออังคารกับพฤหัสเดินวิปริตทั้งคู่ทำให้ผลประโยชน์ต่างๆจากคู่สมพลอังคารพฤหัสเสียหายการทำมาหากินของคู่38ก็ไม่ดีที่มีดีก็เหลือคู่16ที่เป็นผลประโยชน์ที่ได้จากการชื่นชมหรือความรับผิดชอบในหน้าที่กับคู่68คือการเป็นกุญซือที่ปรึกษาหารือกันได้ดีแต่ก็ต้องระวังจะหลงระเริงหรือใช้จ่ายเงินอย่างเพลิดเพลินเป็นพักๆภาพรวมของตรีโกณนี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องเสียหายในทางมนุษย์ถือว่าเสียหายมากเพราะก๊กโจรและก๊กเศรษฐีแตกกันหมดแต่ถ้าในทางจิตวิญญาณหรือผู้เสียสละผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ฝักใฝ่ผลประโยชน์ในทางโลกก็ยังถือว่าดีอยู่
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกตรีโกณธาตุน้ำส่งผลถึงภพตนุปุตตะสุภะก็หมายถึงตัวเราเองบริวารและเจ้านายผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นคุณพ่อตัวเราและลูกหลานจะทำให้ได้รับผลกระทบคือจะเสียเงินเสียทองเพราะขาดทุนจากการค้าการลงทุนถ้าเลี่ยงได้ขอแนะนำให้เลี่ยงหรือชะลอการลงทุนออกไปก่อนควรระวังเรื่องสีเทาๆจากการปล้นการฉกฉวยโอกาสการวิ่งเต้นเส้นสายการกระทำลัดขั้นตอนต่างๆจะไม่สำเร็จและจะโดนแฉโดนเปิดโปงส่งผลในทางร้ายเพราะลิ้วล้อหรือลูกสมุนที่เป็นคนลงมือกระทำเกิดพลาดหรือเกิดไม่กล้าเสี่ยงขึ้นมาแต่สำหรับเรื่องการเสียสละการอุทิศตนช่วยเหลือบุคคลอื่นยังส่งผลดีงามและกระทำได้สำเร็จปลอดภัยตามที่ได้อธิบายไว้ในเรื่องก๊กวิญญาณค่ะ
ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเองเราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกมีพุธจรมนและปกติกุมลัคนาดาวพุธนั้นเป็นดาวแห่งการเจรจาวันที่ 5-12 ธันวาพุธเดินมนร่วมอาทิตย์ทับลัคนาก็ทำนายได้ว่าการเจรจาตกลงหรือการเซ็นสัญญาจะล่าช้าหรือไม่ส่งผลหลังจากวันที่ 12 ธันวาพุธเดินปกติการเจรจาต่างๆจึงจะส่งผลดีขึ้นพอเรามาพิจารณาดาวที่โยกถึงลัคนาจะเห็นว่ามีตรีโกณถึงลัคซึ่งส่งผลตามที่อธิบายแล้วในหน้าที่ 8 นะคะ
เรื่องต่อมาคือเรื่องงาน เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะแล้วก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวอาทิตย์วันที่ 5-16 ธันวาอาทิตย์จรเข้าภพตนุการงานจะวิ่งเข้าหาตัวเป็นงานมีเกียรติเป็นงานที่ทำไปตามหน้าที่หรืองานที่ต้องทำตามคำสั่งดาวอาทิตย์นั้นอยู่ในตรีโกณการงานกับวาสนาจึงเป็นไปในทิศทางเดียวกันส่งผลตามตรีโกณนั่นเองค่ะพอหลังวันที่ 16 ธันวาอาทิตย์ไปยกเข้าภพกดุมภะเจ้าชะตาจะทำงานที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเป็นงานที่ทำไปเพื่อเข้าสังคมหรือเป็นงานจัดสังสรรค์ที่จัดขึ้นเพื่อให้มีหน้ามีตามากขึ้น
ในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเงิน โดยดูจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกไม่มีดาวจรที่ภพกดุมภะเราจะพิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพฤหัสนะคะพฤหัสจรพักเข้าภพปัตตนิการเงินของเรานี้ขึ้นอยู่กับหุ้นส่วนหรือคนรักคนสนิทการเงินนี้50นะคะมีความซับซ้อนยุ่งยากคนรักคนสนิทก็คิดเรื่องเงินไม่เหมือนคนอื่นแต่เขาก็สามารถจัดการความซับซ้อนที่มีเหตุจากเงินได้เหมือนกับเป็นเรื่องง่ายๆทีเดียวก็ระวังนะคะพฤหัสพักคนรักจะใช้เงินแบบไม่มีหลักการและไม่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ
ต่อมาคือเรื่องความรัก เราจะพยากรณ์โดยการดูดาวจรที่ภพปัตตนิ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกพฤหัสจรพักไม่มีทำเนียบนะคะได้องค์เกณฑ์กีตาส่งผลให้มีคนนับถือในความรู้ความสามารถของเราพฤหัสไปร่วมราศีกับมฤตยูนะคะช่วงนี้ความรักซับซ้อนคิดเรื่องความรักไม่เหมือนคนอื่นทีนี้50เนี่ยมีราหูโยกหลังนะคะก็ทำให้ได้ก๊กวิญญาณขึ้นมาคนรักของเราก็จะมีความเชื่อมีความศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็นคนรักของเรานี่ก็ไปร่วมมือกับลูกน้องบริวารนะคะกลมเกลียวกันเลยไปทำในเรื่องช่วยเหลือเรื่องเสียสละนะคะช่วงนี้คนรักของเราก็จะทำได้ดีและมีความสำเร็จ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนธันวาคม 2567 ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดาวเดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเดินแบบนี้ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว ทีมงานตาลทวะขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ เพื่อให้สามารถตั้งรับกับความวิปริตผิดปกติที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี ดาวก๊กวิญญาณยังโยกถึงกัน ส่งผลเป็นการปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทีมงานขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับ